เปิดคลิปขึ้นมาก็มีแต่ควันไงกุ้มเต็มหน้าจอนะคะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องมะนาวสิมา อั่น ดังไฟนะคะพี่น้อง สิเฮ็ดก๋วยจั๊บสู่ลูกกินอีกคือเก่านะคะ สู่พี่น้องกินนำเด้อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดังไฟก่อนนะคะ บ่ได้เป็นคนดังโดนแล้วนะคะพี่น้องนะคะ จากนั้นดังไฟค้างไว้นะคะแม่น้องมะนาวก็สิมาล้างเนื้อหมูเด้อค่ะเด้อนะคะ เนื้อหมูแช่ฟรีซไว้นะคะ หลายหลาย อั่น อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ เป็น อั่น อันนี้เป็นกระดูกหมูนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูนำนะคะ มีเนื้อหมูนำนะคะแม่น้องมะนาวก็สิล้างทำความสะอาดให้มันดีดีนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็สิต้มไปทั้ง อั่น ตอนใหญ่ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ต้มให้มันเปื่อยเปื่อยนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องเห็นบ่ แม่น้องมะนาวก็สิทำการต้มนะคะ เราก็เติมน้ำนะคะ น้ำสะอาดน้ำกินเราลงไปนะคะพี่น้องนะคะ ค้างหม้อนะคะแม่น้องมะนาวก็สิปรุงไปเลยนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่คนอร์จักสองก้อน ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่รากผักชีนะคะพี่น้อง ก็สิปรุงรสด้วย อั่น ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยนะคะ ต้มค้างไว้นะคะ จากนั้นแม่น้องมะนาวก็สิมาเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมใส่ อั่น ก๋วยจั๊บให้มันหอมหอมนะคะพี่น้อง นี่เจียวเสร็จแล้วนะคะ เหลืองเป็นตาแซ่บคักนะคะ หอมคักนะคะ จากนั้นแม่น้องมะนาวก็สิมาเปิดฝาหม้อ โอ้ย หม้อบ่ทันได้ อั่น เดือดดีซ้ำนะคะพี่น้องนะคะ ไฟก็เป็นอ่อนอ่อนนะ เดี๋ยวเติม เติมแก๊สจักคราวหนึ่งนะคะพี่น้อง เติม <laughs> เติมถ่านนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อั่น การต้มต้องใช้เวลาโดนนะคะ เราจำเป็นต้อง อั่น ใช้เตาถ่านนะคะ ต่อไปก็สิมาเก็บ อั่น ผักขึ้นฉ่ายนะคะ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะพี่น้อง นี่ก็ได้แล้วนะคะ เราก็เด็ดเอาใบล่างนี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอต้มให้มันเปื่อยเปื่อยสักพักก็สิมาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นต่อนะคะพี่น้อง มามัดนะคะ อันนี้เป็นกระชังบกนะคะ กระชังบกมีขนาดสองคูณสามเมตรนะคะแม่น้องมะนาวเคยเลี้ยง อั่น ปลาเข็งนะคะ หรือว่าปลาหมอเนาะนะคะ หว่างปีกายนะคะ ปีนี้แม่น้องมะนาวก็สิเลี้ยงปลาดุกนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดก่อนนะคะ เฮ็ดก่อนให้มันดีดีนะคะพี่น้อง นี่นะคะก็ อั่น เฮ็ดไป แล้วก็มาเบิ่งก๋วยจั๊บเราต่อนะคะพี่น้องนะคะ มันเดือดแล้วเราก็ใส่เส้นใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ มื้อนี้บ่มีหมูยอเด้อนะคะ ใส่เป็นลูกชิ้นแทน แล้วก็สิใส่เป็นผักคะน้านะคะพี่น้อง นี่ก็สุกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง พร้อมสิปรุงหม้อ พร้อมสิกินนะคะ มาเด้อ มากินนำกันนะคะ ผู้ใดอยากนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำใสแต่ว่าแซ่บนะคะพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วแซ่บคักนะคะ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บแซ่บนำกันนะคะ มาเด้อ มาเด้อ